ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ สวนทุเรียน จังหวัดนครราชสีมาอำเภอปากช่องตำบลคลองม่วงครับผม ก็ติดทิวเขานั่นก็แปลงหนึ่งสวนทุเรียน อยู่ฝั่งนู้นก็อีกแปลงหนึ่ง อยู่ด้านนู้นอีกแปลงหนึ่งมีห่างๆนะครับผม แต่ก็จะมีสวนมะม่วงสวนนี่นาผสมกันอยู่ ซึ่งมีเพี้ย ต่างนานาไม่เหมือนกัน ก็วันนี้ก็จะมา อัปเดตสถานการณ์ ทุเรียนที่ใส่ปุ๋ยและพ่นยา ต่างๆให้ดูกันครับผม ก็ดูต้นเล็กปลูกใหม่ ปล่อยน้ำด้วย รดน้ำก็ หลังจาก เปลี่ยนสูตรปุ๋ยมาเป็น 2577 ก็ดู แล้วก็พ่นยา สังกะสีเข้าไปแล้วก็บำรุงต้นครับผม ก็ดู ตอนนี้ก็ สภาพ เขียวเข้มใบหนาขึ้น เพิ่มแมกนีเซียมอีกหน่อยนึง ก็จะใบหนาขึ้น ก็อีก 3-4 วันก็จะฉีดจะพ่นฮิวมิก ทั้งต้นและโคนครับผม แล้วก็ ชุดบำรุง ดอกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ ยาฆ่าเพลี้ยอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาดูต้นใหญ่ ต้นทุเรียน5 ปีก็ ชุดนี้ก็จะใส่15เสมอ แล้วก็1500 2ตัวบวกกัน2131ได้หมด ก็ดู ใบหนาขึ้นใบหนาจริงๆนะหนาเป๊ะเลย หักก็ ดังเป๊ะ ก็ดูดอกอันนี้ดอกมันหลุดของมันมาเอง ก็จะมีทั้งเป็นหางแย้แล้วก็กำลังออก เป็นเหยียดตีนหนูแล้วก็ชุดบานก็มี แต่ไม่เต็มที่ครับผม ก็จะปล่อยมันออกไปแบบนี้แหละยังไม่เร่งเพราะว่าทุเรียน5 ปี 5 ปีถึง7 ปีก็จะมี7 ปีอยู่ฝั่งนู้น ก็แล้วแต่มันจะให้ คือไม่เอาเต็มที่ มันจะมีต้นหนึ่งที่ เดี๋ยวย้ายน้ำก่อน มันจะมีต้นหนึ่งที่เพื่อนๆอยากดูว่า ไอ้ต้นที่ติดไปชุดที่แล้วนั่นที่ผมถ่ายดูติดเต็มต้นน่ะ มันโทรมไหม ก็อันนี้ติดมาลูกนึง หลง ระบบน้ำผมก็ไม่ได้วางแบบแพงครับเอาแบบตามทุนเรา จะไปตามเขาไม่ได้มีตัวกงตัวกองนู่นนี่นั่นก็อยากทำอยู่แต่มัน เราก็ไม่รู้ว่ามันจะประสบผลสำเร็จขนาดไหน ลงทุนบึ้มทีเดียวก็ มันจะตามทุนคืนยาก ถ้าว่ามัน สวนมันดูดีแล้วอย่างเงี้ย สมมติว่าพวกเนี้ย มันงามงามไปข้างหน้างามวันงามคืน ก็ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนระบบเหมือนผม จากวางท่อ PE ก็เริ่ม สลับมาเป็น PVC นี่เดี๋ยวไปถ่ายให้เพื่อนดูก่อนต้นนั้น ก็เอาเรื่องอยู่ทางนี้ก็เริ่มฟื้นแล้ว แต่แดดช่วงนี้ครับผม แดดช่วงนี้แรงมาก เนี่ยที่ผมพ่นยาฆ่าหญ้าไป มันก็จะมีหญ้าบางตัว ที่มันไม่ตาย เอ้ยไม่ตุย โทษทีไม่ตุย ก็ปล่อยมัน เพราะคำศัพท์ทุกวันนี้มันยาก เนี่ยต้นเนี่ย ที่30กว่าลูก30กว่าลูกถามว่าสมไหม ก็ดูชุดนี้ก็มีเหยียดตีนหนูขึ้นมา ดอก นี่เดี๋ยวผมกระตุ้นสาหร่ายครับอีกก็ พุบ ก็ถามว่าสมไหมเราก็ อย่าให้ขาดแมกนีเซียม แล้วก็ปุ๋ยรองพื้นอย่าให้ขาด กันไว้ แล้วก็จะให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้38ลูก5ปีผมลองไว้ดู ต้นยัง เกือบไปเหมือนกันแหละ ชุดหน้าก็จะเอาไว้ประมาณสัก 5-6 ลูกพอละ เน้นลูกสวยๆชุดที่แล้วมีเท่าไหร่ผมปล่อยหมด38ลูกนะ ลองดู5ปีนะเกือบตุย แล้วมาดูอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ ผมไว้40กว่าลูก ทุเรียน ต้นนี้ทุเรียน7ปี มันก็จะมี5ปี7ปี2ปีก็มี ปีหนึ่งก็มีปลูกไปเรื่อย แล้วแต่จะซ่อมมีทุนก็ซ่อมครับผม เนี่ย ดูต้นเนี่ย ต้นนี้ ลองไว้ดูชุดที่แล้ว ตั้งแต่ผมเอาไป ชุดที่แล้วเนี่ย รอยตัดยังมีร่องรอยอยู่ รอยตัดมีร่องรอยอยู่ แล้วผมก็แต่งบางไว้หน่อยแต่งบางให้มันขยายกิ่ง ก็ยังถือว่า ไม่โทรม ก็เพิ่ม แมกนีเซียมให้มัน แล้วก็ปุ๋ยเสมอ เนี่ยชุดนี้ผมก็ว่าจะเอา ไม่633ก็933มาใส่มัน ช่วย กระตุ้นไปเรื่อยให้มันแทงยอดไปเรื่อยตอนนี้ผมต้องการพุ่มให้มันใหญ่ ตอนเนี้ยต้องการพุ่มให้มันใหญ่อย่างเดียวขยายพุ่มให้รากมันออกหากินได้ไกลมากที่สุดแล้วก็พุ่มใหญ่ที่สุด แล้วเราค่อยเอามันเริ่มเอามันชุดนี้ต้นนี้ผมก็ว่าจะเอาสัก10 ลูกก็พอละ ก็ชุดเนี้ย7 ปีก็มีด้านล่างต้นใหญ่ๆที่รอดตุยจากชุดที่แล้ว ก็ จะเอาสักต้นละ 6-7 ลูกก็พอละไม่เอาเยอะครับ ก็จะตัดแต่งดูต้นไหนที่มัน พอที่จะรับไหวก็เอา เนี่ยก็จะมีดอก ออกมาผสม จะไม่ออกพร้อมกันเพราะว่าผมยังไม่กระตุ้น ยังปล่อยมันแบบ ตามสบายอยู่ เนี่ย ต้นไหนอยากออกสมบูรณ์ก็ออกไป ต้นไหนยังไม่อยากออกก็ปล่อยมัน เอาต้นไปก่อน ก็เริ่มถึงเวลามันสมบูรณ์มันก็จะออกของมันเอง ต้นนี้ก็หลุดมานี่ หลุดมาเหลืออยู่ ให้ได้พอรู้ว่ามันเป็นทุเรียนหมอนทอง พอได้ชิมรสชาติตัวนี้หลุดมาอยู่ลูกหนึ่ง ก็ มาดูกันครับผม แนวทาง หลังจากอัปเดตสถานการณ์ที่ ลงพ่นยา ใส่ปุ๋ยต่างๆให้เพื่อนๆดูก็ดูต้นนี้ ทดลองหลายอย่างต้นนี้ก็ เสริมรากเสียบยอด ทุเรียนป่าก็เป็นหมอนทอง ก็จะมีอาการ ใบไหม้อาจจะ พ่นยา แล้วการใบร้อนจัดหรือไม่ก็เพี้ยตอนเนี้ย อาจจะเป็นเพี้ยลง หรือไม่ก็เป็นพ่นยาช่วงร้อนจัด แต่ยอดมันก็ยัง ดีอยู่แต่ก็มีเพี้ยมาละ เพี้ยไก่แจ้มาละจะต้องไทยมีซอกแซมมาละ ซ้ำสัก 2-3 รอบนี่ก็เริ่มเพี้ยลงละ อันนี้เพี้ยดูดน้ำเลี้ยงนะครับนี่ สาเหตุจะเป็นก้านธูป ต้องใช้ ถ้าใช้บ่อยก็ไม่ดีต้องสลับเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปเรื่อย อาจจะเป็น อะวาเมกตินมั่งถูกๆแต่ยาผมซื้อมาไว้เยอะก็คือสั่งมาไว้หลายกิโลก็ไทยอะมีทอกแซมก็จะพ่นซ้ำ มันก็จะมีอาการผสมอยู่ ชุดนี้อีก 2-3 วันก็จะพ่น copper เข้าไปอีกชุดที่แล้วผมพ่น copper นะบวก โคโลนิน นะ ก็หยุดนะ แต่การมันจะพ่นหน้าร้อนมันก็จะร้อนหน่อย นะถ้าพ่นได้ก็ถ้าพ่นมีเวลาก็ อัดช่วงเย็นก็ และเช้ามืด ดี ก็เดินดู มันเริ่มมาเยอะละเพี้ยไก่แจ้ ถ้าเพี้ยไก่แจ้มาก็เพี้ยจักจั่นก็มาจักจั่นฝอย ดีไม่ดีสวนผมมีเพี้ยจักจั่นมะม่วงลงด้วย โอ้โหโคตรบันเทิงเลย งานนี้ ก็ ชุดนั้นคงจะพอละน้ำ ก็จะเปลี่ยนล็อก แล้วนี่ก็เป็นวันเว้นวัน วันเว้นวันของการรดน้ำของผม ก็ รดเสร็จก็จะได้ไปหาสตังค์ต่อเลยครับ เพราะว่า ปุ๋ยก็ใส่แล้ว ยาฆ่าหญ้าพ่นขนาดนี้ก็ถือว่า พอละ พอมันไม่หนามากเอาไว้ให้มัน หนากว่านี้อีกค่อยมาไล่อีกสักรอบหนึ่ง ก่อนฝนมา แต่ตอนนี้ ร้อนจัดแล้งจัดก็ปล่อยคุมดินไปก่อนผสมไป เพราะว่าหลังจากที่พ่นไปแล้ว มันตุยแค่นี้ ก็ให้มันอยู่แค่นี้ไอ้ส่วนตรงไหนที่มันตุยไปแล้วก็ เดี๋ยวมันก็เปื่อย ไอ้ที่รอบงอกใหม่มันก็ปล่อยมันถือว่าขนาดนี้ก็ถือว่าไม่รกจัดละเราก็ไปมีเวลา ไปหาทำงานใหม่ได้ นี่ก็ หลังจากผมรดน้ำเสร็จผมก็จะไปหาเงินต่อเหมือนเดิม อาศัยช่วงเช้าเนี่ย ก็จะเข้ามารดน้ำแล้วก็เดินดู ทั้งสวน ว่าเราจะต้องพ่นอะไรมั่งอันนี้ก็ที่ผมพ่นไปชุดที่แล้วก็มี copper การฟิวซาเรียม ไปแล้ว ก็ดูบาดแผลตามต้นก็ยังไม่มีอะไรเกิดตอนนี้ไม่มีน้ำเยอะไม่มีอะไรก็ ปล่อยไปก่อนสักพักแล้วค่อย พ่นเมทาเล็กซินก็ได้ถูกๆหรือไม่ก็คาเบนเดอซิมก็ได้ พื้นๆกันไว้อย่างน้อยมันต้องมีกันครับผม มีกันสนุกไว้ นี่ดูต้นนี้ ต้นนี้จะทิ้งยอดก็ ดอกมาไอ้ยอดมาละ ยอดใหม่ ก็ดู ถ้าว่าต้นมันยัง ไม่ทิ้งใบ อย่างนี้แล้วก็ปล่อย ปุ๋ยแล้วก็ปกติก็สัก10 วันใส่ตามงบประมาณ10 วัน 15 วันใส่ทีก็ได้ตามทุนน้อยแต่ถ้ามีทุนจริงๆก็ใส่ ชุดหน้าผมจะเปลี่ยนมาเป็น633ก็จะใส่แค่1ช้อนแกง ต่อต้นก็พอ เติมไป อาทิตย์ละครั้งหรือ10 วันครั้งก็ได้ ตามทุนตามปัจจัย ที่เราจะเอามาลงมัน นี่ก็ดู ต้นนี้ต้นเก่าก็ประมาณ2 ปีกว่าก็เริ่มพุ่ง ยอดตั้งดี ตรงนี้มันจะเป็นบริเวณน้ำแช่ก็จัดใหม่ ทำร่องน้ำ เนี่ย ใช้ แมคโครโกยผ่านมันจะเป็นทิวเขาแต่มันจะเป็นแอ่งกระทะก็โกยร่องน้ำออกแล้วก็ใช้รถแมคโครจกให้มัน ลึกประมาณ เมตร ให้รอบแล้วก็โกยปูนเป็นคล้ายๆปลวกเล็กๆขึ้นมาแล้วก็ปลูกข้างบน เพราะน้ำมันจะ ขังล่าง นี่ ก็ ดูกันไปก็จะเดินดูหัวสปริงเกอร์ด้วย หัวตันไหม อย่างเงี้ย ไล่ตรวจเช็ค แค่ต้นนี้ก็ บำรุงไปเรื่อยๆนี่ก็เดี๋ยวก็ลงมันก็ฟื้นขึ้นมาเยอะแล้ว น้ำมันดำ บางทีมันมีแมงมุมเข้ามาไปอยู่เราก็ต้องเดิน ตรวจดู อันนี้ ต้นนี้ต้นเก่า ต้นเม็ด อันนี้ต้น เสียบยอด ก็เดี๋ยวถึงเวลาก็จะมาทาบใส่กัน เนี่ย เพราะว่าหลุมที่แล้วมันตุย ก็จะเอาชุดเนี่ยมาทาบใส่ เป็นสองราก เสริมเป็นสองรากจะดีกว่า เหมือนทั้งเนี้ยผมทำไว้ หลายต้นอยู่ ก็ งามไวครับผมได้เสริมราก เป็นสองขาสามขาก็ทำไป เนี่ย นี่ก็มะพร้าวน้ำหอมก็ใส่ไว้กิน เดี๋ยวรอขยายกล้วยฝนมาก็ขยายกล้วย อันนี้ก็เสริมรากอันทางก็เสริมราก ก็ดูดีครับผมมันก็ไปไวดี ครับก็อัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆดูนี่ต้นหนึ่งที่จะต้องแก้ไข ที่แก้ไปแล้ว ใบ ไหม้ ใบไม่สวย พวกนี้ทำยังไงแต่ยอดใหม่ก็มาแล้วเพราะผมพ่นยาไปแล้ว ก็มีอย่างเดียว ป้องกันเพลี้ย จักจั่น เพลี้ยจักจั่นฝอย แล้วก็ใช้ กันใบไหม้ โคโลนินก็ได้หรือไม่ก็แมนโคเซฟก็ได้ พื้นๆเนี่ย ก็จะมีไข่แมลงเข้าไปด้วยเนี่ย ตัวเนี้ยตัวขยายพันธุ์ ตัวไข่มันก็จะเดินดูอย่างเงี้ยแล้วเราถึงจะเอามันทัน ถ้าอาการอย่างนี้เราก็ต้องดูแล้วก็ พ่นยาเอาทันครับ เพราะว่าเดินเข้าวันเว้นวันนี่ก็ถือว่าเอาทันอยู่ถ้าต้น เป็นไรมา ครับผมก็ อัปเดตสถานการณ์สวนทุเรียนให้ดูครับผมวันนี้ ขอบคุณครับที่มารับชม